ทุกคนเห็นข่าวนี้กันหรือยังนะคะ เกี่ยวกับการทำ open ซี่โครงไปเนอะแล้วก็มาตรวจพบทีหลังว่าอ้าวซี่โครงไม่ได้หายไปเลยเนาะข่าวนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะแก้ไขยังไงได้บ้างเนอะจริงๆแล้วเนี่ยนะปัจจุบันนะคะ การทำ Open Rhinoplasty หรือการทำจมูกแบบเปิดเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากๆเนอะแล้วก็หลายต่อหลายครั้งเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการทำ Open เนี่ยมันเป็น Open จริง ๆ หรือเปล่า แล้วมีการใช้อวัยวะในร่างกายเราจริงหรือเปล่านะคะ อย่างในข่าวเนี่ยคนไข้มีแผลที่กรีดที่เอาซี่โครงไปด้วยเนอะแต่ตอนหลังเนี่ยตอนไปแก้แล้วก็ไปตรวจเพิ่มเติมเนี่ยก็ค้นพบว่าซี่โครงไม่ได้หายไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีซี่โครงอยู่ในจมูกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย Open Rhinoplasty เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็หลายๆ คลินิกเนี่ยทำกันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำ Open Rhinoplasty นะคะ แนะนำเลยว่าเราควรจะต้องตรวจสอบทั้งคลินิกหรือโรงพยาบาลนะคะ รวมถึงศัลยแพทย์ที่เป็นคนผ่าตัดด้วยเนาะว่าจบเฉพาะทางมาจริงไหมและประวัติการผ่าตัดของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้มันเป็นจรรยาบรรณของแพทย์เป็นหลักเลยเนาะแล้วก็เป็นความรู้สึกของคนไข้ด้วยนะคะ จะได้ไม่โดนหลอกกันค่ะ